น้องน้องพี่ทุกๆท่านวันเนี้ย ลุงมาจะเริ่มงานกันแล้ว เริ่มงานโครงการ ดี ไอ วาย ของลุงแล้วเครื่องกลึงไม้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ลุงก็ จัดเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องมือ เท่าที่จะมีนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มโครงการกันเลย แรกเลยเนี่ยลุงว่าเดี๋ยวลุงจะต้อง ต่อเหล็ก ท่อนนี้ก่อนเนี่ยเหล็กรางหลักเนี่ย อ่าเนี่ยลุงก็เตรียมมาแล้ว รางสามนิ้วลุงก็จะต่อก่อนแล้วก็ จะทำการเซาะร่อง อ่า นี่เป็นงานขั้นแรกเลยเอาเดี๋ยวลุงขอจัดเตรียมก่อนนึงอ่าเราจะวางยังไงให้มันได้ฉาก ฉากลุงก็ไม่มีนะ ลุงก็ จะใช้เหล็กละไอ้เหล็กที่มีอยู่เนี่ย ประกบเชื่อมเอา เนี่ยลุงมีเศษเหล็กที่ลุงทำโต๊ะทำอะไรไว้เนี่ยลุงก็จะเชื่อม ทั้งสองข้างด้านบนด้วยเนี่ยเดี๋ยวลุงก็จะไปเตรียมมา เชื่อมติดไว้ในแนวมันก็จะฉากได้อยู่เนี่ยแนวตามนี้เลย อ่ะเนี่ยบอกไว้แล้วเอาเดี๋ยวแล้วลุงไปเตรียมก่อน นี่นี่ลุงก็ประกบเหล็กไว้แล้วให้แนวมันหน้าขนานได้นี่เร็วๆลุงก็จะเชื่อมแต้มตรงนี้อีกทีนึง ด้านล่างอีกหน่อยนึงอ่าเนี่ยด้านนี้เพื่อจะยึดไม่ให้มันเคลื่อนที่มันจะได้แนวมันจะได้ ขนานกันฉากมันจะได้ไม่หนีเท่าไหร่ น่าจะได้แล้วนะอ่าเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวลุงจะลองวัดดูที่ว่าฉากมันอ๋อไม่ได้เดี๋ยวด้านนี้มันไม่ได้ เอาละน่ะเพราะว่าเหล็กด้านนี้มันไม่ได้ผ่านการดัดมามันก็ตรงอยู่แล้วเดี๋ยวลุงก็จะแต้มนี่แหละ เดี๋ยวลุงก็จะพลิกด้านล่างอีกครั้งนึงอ่าเดี๋ยวลุงจะแต้มด้านนี้ไว้ก่อน มันก็จะเหลื่อมๆนิดๆนะนะอ่าเอาละประมาณนี้แหละ เอาลุงได้ต่อไว้แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อมาลุงขีดแล้ว ขีดไว้ตลอดแนวเลยเพื่อจะเซาะร่องมันทำร่อง เพื่อจะได้เอาตัวจับด้านหลังเนี่ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ แล้วก็จะมีเหล็ก ฐานวางมีดกลึงอ่าเนี่ยตัวเนี้ยก็จะมาวางในตัวนี้ เหล็กเหล็กหลักเหมือนกันโอเคเอาเดี๋ยว ลุงขอเวลาผ่าร่องมันก่อนมันต้องใช้เวลาพอสมควร เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึง ขั้นตอนการเซาะร่องของลุงก็เสร็จแล้วอ่าตลอดแนวแล้ว เดี๋ยวลุงก็จะเจียแต่งนิดนึง มันมีด้านล่างมันมีรอยเชื่อมอยู่นิดนึงแล้วก็เวลาเดี๋ยวบริเวณนี้ หัวท้ายลุงก็จะเอาหินเจียแต่งมันนิดนึง เอาละเดี๋ยวลุงก็ ขั้นตอนต่อไปลุงจะวาง หัวจับหลักบริเวณนี้ เอาเดี๋ยวต้องขอเวลาจัดเตรียมสักครู่นึง เดี๋ยวค่อยมาดูกัน อันนี้เหล็กก็ลุงก็ใช้ของเก่าแล้วทั้งนั้นเลย หาที่มันประหยัดที่สุดอะ เหล็กก็เก็บไว้นานซะเหลือเกิน เอาเนี่ยลุงก็จะเอาเหล็กตัวตัวสีนี่แหละ เอามาประกบกันให้มันเป็นเสารับ อ่าหัวปั่นลังเนี่ยหัวหัวปัด หัวปั่นหลักอ๋อแม่ลุงก็ ลิ้นรัวๆเลย เอาเดี๋ยวลุงจะใช้เสาเนี่ย สามสิบเซน สามสิบเซนสองอันสองอันแล้วมาประกบกันแล้วก็เชื่อม เนี่ยสามสิบเซนอันเนี้ยเนี่ยลุงก็จะวัดสองท่อนตัดเป็นสองท่อน อันนำมาประกบกัน เอาเดี๋ยวลุงขอเวลาตัดแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึง เอานี่ลุงได้ตัดออกมาแล้วสามสิบเซนสองสองสองท่อน เอาเดี๋ยวลุงก็จะประกบกันแบบนี้ เอานี่ ประกบแล้วเชื่อมอ่ะมันก็ดูจะแข็งแรงขึ้นนะ เพราะว่าลุงจะประกบแบบเนี้ย ลุงกลัวมันจะไม่แข็งแรง แล้วมันก็จะกว้างใหญ่เกินไปลุงก็จะประกบแบบนี้เลย อ้าวนี่ รูปร่างก็จะแนวนี้แหละเสาแล้วก็ดู ด้านนี้มันน่าจะมีแรงรับน้ำหนักกันสั่นกันอะไรได้เยอะกว่าอ่ะเดี๋ยวลุงจะทาสีด้านในสักนิดนึง เพราะว่า สนิมมันมาแล้ว เดี๋ยวลุงขอเวลาทาสีสักครู่นึงลุงได้ทาน้ำมันไว้ เดี๋ยวลุงจะเช็ดเช็ดแล้วก็ทาสีไว้ด้านในมันจะได้ลดให้มันเป็นสนิมได้น้อยได้ช้าขึ้นอีกนิดนึง มาทาสีกันนั่นสีลุงก็เก็บอีกเหมือนกัน ลุงก็โน่นละไปหาปิ๊บทินเนอร์ที่ที่ช่างสีเขา ล้างกานะ ลุงก็ไปเก็บของเก่าเขามาเลยนี่ ที่เขาล้างแล้วล้างกาพ่นสีพ่นอะไรมันสีมันเหลือเนี่ย แล้วลุงก็เอาทินเนอร์นั่นนะไปเทราดเทอะไรไปแล้วเหลือได้เป็นก้นสี นี่มันก็ได้เป็นสีได้เลย สีพื้นอย่างดีด้วยอ้าวนี่ลุงก็ทามันไปเลย ได้โอกาสอย่างดีเลย ลุงก็เห็นอะไรอะไรที่มันมีประโยชน์นะลุงก็จะเก็บเก็บไว้นั่นแหละเนี่ยเหล็ก เหล็กนี่ก็เก็บไว้นานแล้ว นั่นทาเลยครับ กันสนิมได้ด้วย เอาละไปลุงเดี๋ยวลุง ทาสีเสร็จลุงลุงก็จะประกบเชื่อมให้มันเป็นเสาหลักได้เลยอ้าวเดี๋ยวรอกันสักครู่นึงลุงทาสีแป๊บนึง ลุงก็ ตั้งเสาหลักขึ้นมาแล้ว วัดฉากวัดอะไรเล็งดิ่งเล็งอะไรเรียบร้อยแล้วอ้าวเดี๋ยวลุงจะวัดให้ดูสักนิดนึง ว่าตอนที่ลุงตั้งมามันก็ใช้เวลาหน่อยว่าจะได้ฉากได้อะไรเนี่ย อ้าวแนวมันก็โอเคอยู่นะนี่ นิดหน่อยไม่เป็นไร นิดนึง เอาละเดี๋ยวลุงก็จะเชื่อมเก็บให้หมดแล้วก็ จะมาเว้าล่องเว้าล่องแล้วก็เอา แกนปั่นหลักอะมาวาง แล้วก็จะทำเชื่อเชื่อมอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวมาดูลุงจะเชื่อมเก็บไปก่อน หลังจากที่ลุงติดตั้ง แกนหลักแล้วนะ แกนปั่น อ่าลุงแต้มไว้ชั่วคราวก่อน เพราะว่า รู้สึกว่ามันจะเป็นเหล็กหล่อหรืออะไรเนี่ย ลุงต้องทำสายรัดเพิ่มอีกแล้วเดี๋ยวจะแต้มเชื่อมเชื่อมไว้สักนิดนึงแล้วก็ลุงก็จะทำสายรัด เพราะว่าลวดเชื่อมเหล็กหล่อลุงก็ไม่มีด้วย ถ้ามันเชื่อมได้ลุงก็จะไม่รัดมันอ้าวแล้วขั้นต่อไปเดี๋ยวลุงจะ ตั้งแท่นและมอเตอร์ เอาเดี๋ยวลองมาปรับตัวนี้ให้มันได้มาตรฐานสักนิดนึงแล้วลุงก็จะวางฐานมอเตอร์ เดี๋ยวต้องปรับให้ระดับให้มันพอดีพอดีก่อนเอาเดี๋ยวลุงขอปรับนิดนึง อันนี้ลุงก็ปรับมันลงมาหน่อยละ ลุงปรับได้ประมาณร้อยห้าร้อยห้าเซนหนึ่งจุดศูนย์ห้าเมตร ประมาณนี้เลย นั่นนี่ ความสูงจากพื้น แท่นแท่นแท่นวางมีดกึ่ง ก็อยู่ประมาณนี้ละยี่สิบห้าเซน ยี่สิบเซนอ๋อยี่สิบเซน เพื่อจะปรับให้มันขึ้นมาอีก ฐานะ แกนหลักก็น่าจะประมาณสิบห้าเซน แล้วยืดแท่นมันขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวลุงขอ อย่างแรกเลยคือนะครับหลักๆคือเดี๋ยววางแท่นก่อน วางแท่นมอเตอร์ก่อน อ๋อ เดี๋ยวลุงก็จะมาตัดเตรียมว่า มันจะหมุนไปด้านไหนมอเตอร์อ่ะ อ่าลุงต้องหมุนมาฝั่งนี้อ่าเดี๋ยวลุงขอปรับแป๊บนึง ลุงมีปัญหาซะแล้วนี่เอาลุงก็จะ สลับพูเล่ กัน แต่ว่าพูเล่ตัวเนี้ย มันเล็ก ส่วนแกนหลักลุงว่ามันใหญ่ นั่น ลุงก็เลยมีปัญหาเลยนี่ลุงก็จะต้องกึงดิบๆกันแล้ว ลุงก็เอามันมีน็อตของ พวกช่างไฟฟ้านะมันแกนมันพอดีเลยนะลุงก็สวมเข้าไปแล้วลุงยอดกาวไปแล้ว เดี๋ยวลุงก็จะกึงมันเลย เอาเดี๋ยวลุงขอเสียบปลั๊กก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมากึงกันเลยกึงกันดิบๆอย่างนี้เลย กึงแบบบ้านๆเลยเอาเดี๋ยวลุงขอเสียบปลั๊กให้มันหมุนก่อน เอาละเนี่ยนะทำให้ดูนิดนึงประมาณนี้เลยจนกว่ามันจะได้ลุงก็จะกลึงมันไปเรื่อยๆแหละแบบบ้านๆเลย มาต่อกันเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วลุงคาไว้เนี่ยถึงได้ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยกลมพอประมาณแล้วเดี๋ยวลุงจะวัดขนาดมัน นี่มันก็ยังขาดอยู่พอสมควร ลุงก็จะต้องกลึงต่อไปให้ได้ขนาดนี้ เมื่อวานลุงเดินวนเลยเชียวกว่าจะได้หาเนี่ยพอดีไปได้น็อตสวมกับบูทพอดีเขาเลย แม่เดินวนหาอยู่ตั้งนานหงุดหงิดเลยลุงอะ รูผู้เล่เนี่ยมันต่างกัน เพราะว่าลุงจะเอาอะตัวผู้เล่ใหญ่เนี่ย มาใส่ที่มอเตอร์มันเพื่อจะได้ลดกำลังมอเตอร์เพราะว่ามอเตอร์ลุงมันตัวน้อย จะเอาตัวเล็กเนี่ยขึ้นมาใส่ตัวบนตัวบนเดี๋ยวลุงก็จะต้องกลึงแบบบ้านๆอีกนี่แหละใหญ่มันใส่ไม่ได้แต่ขั้นแรกลุงต้องตั้งแท่นให้ได้ก่อนแท่นมอเตอร์ให้มันติดตั้งบริเวณเนี่ย นะลุงก็ต้องกลึงตัวนี้ให้ได้ก่อนเพื่อจะใส่สายพานขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวเราก็มาทำการกลึงกันต่อเลย เครื่องกลึงแบบบ้านๆอ่ะไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย เอาละนั่นลุงก็ ใช้เวลาอยู่พอสมควร เนี่ยหลังจากที่กลึง มาละ วัดเวอร์เนียกันสักนิดนึงอ่านั่นโอเคเลยเนี่ย ได้ขนาดละเดี๋ยวลุงจะลองเอาผู้เล่นะมาสวมดู มันก็โอเคแล้วนั่นเนี่ย อ่าเดี๋ยวลุงเอาผู้เล่มาส่องเอ้ยว่ามาส่องนี่ <laughs> มาสวมดู โอ้ โอเคเลยโอ้โหหลวมไปนิดเลย ลุงไม่ได้ลองด้วยอ่ะ หลวมไปนิดเลย หลวมไม่เป็นไรพอจะเอาลิ่มใส่เข้าไปได้ แหมไม่ได้ลองก่อนเอาละโอเคพอได้อยู่ เดี๋ยวเราก็จะไปทำกึ่งแกนหลักกันอีก เอาส่วนผู้เล่นะลุงได้ใส่ไปแล้วแต่ว่าบูทมันเล็กลุงต้องทำการเสริมเดี๋ยวลุงจะหาวิธีเสริมอีกทีนึงเพื่อไม่ให้มันแกว่งเนี่ยมันยังแกว่งอยู่ลุงล็อกน็อตแน่นไปแล้วแต่มันยังแกว่งอยู่คงต้องหาอะไรมาเสริมมาในนี้แหละอ่ามาเดี๋ยวถึงเครื่องกลึงแบบโฮมเมดนั่นของลุงอะ เพราะว่าเนี่ยมันใหญ่มากเลย ไอ้แกนอะ ลุงต้องกลึงกันนานเลยละเสียเวลาไปกับการกลึงเนี่ยนานเป็นน่าจะเป็นชั่วโมงได้เลยเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้หินเจียเครื่องเจียเราเจียไปเนี่ยเจียไปทีละน้อยละน้อยอะ เอาละเดี๋ยวลุงก็ทำการกลึงก่อนกลึงกลึงแบบโฮมเมดนั่น มันไม่มีวัสดุเครื่องมืออะไรกับเขาก็ต้องใช้ทำแบบนี้ไปนะอ่ะ เดี๋ยวลุงขอเวลาใหญ่ๆเลยสักครู่ใหญ่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง ผ่านไป ประมาณหนึ่งชั่วโมงเลย นั่นลุงก็โอ้โหใช้เวลากึงอยู่นานเอาละ ใกล้เคียงแล้วอันเนี้ยล็อกน็อตได้ไม่มีปัญหา เอาละส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวลุงก็จะตั้งแท่นแล้วก็จะไปปรับแก้ ไม่ให้มันแกว่ง เอาละเดี๋ยวมาดูกัน ขั้นตอนการกลึงกันนั่นแหละ เริ่มต้นให้นิดๆอ่ะคงไม่แตกต่างกันแล้วล่ะ แต่มันใช้เวลานานเพราะว่ามันไม่เหมือนเครื่องเครื่องกลึงแท้ๆของเขาอ่ะก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนอื่นต่อไป เนี่ยลุงก็นำแทะมอเตอร์พร้อมผู้เล่ขึ้นไปวางแล้ว เดี๋ยวลุงก็ จะแต้ม เอาเหล็กมาแต้มไว้ยึดให้แนวนี้ให้ได้แนวนี้ แล้วจะถึงไปเชื่อมฐานที่หลัง อ่าเดี๋ยวลุงก็ว่าเล็งเล็งตรงแล้วนะมันน่าจะตรงแล้ว อ่าเดี๋ยวลุงก็ จะแต้มมันไว้ก่อน เดี๋ยวแต้มยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที แต้มเสร็จแล้วอะ ลุงขอไปหาเหล็กก่อนเหล็กยังไม่มีเหล็กมาแต้มยันไว้เลยอ่าโอเคเดี๋ยวมากัน ลุงได้แต้มยึดไว้แล้วอ่าเนี่ยลุงจะเชื่อมตัวนี้ติดเลยติดกับฐานแล้วก็จะไปเสริมเหล็กตรงนี้เอา เพราะว่าตรงเนี้ยมันมันมันมีน้ำหนักรับน้ำหนักได้น้อยเนี่ยลุงก็ ลุงก็จะเสริมบริเวณเนี้ยเนี่ยเอาเดี๋ยวจะหาเหล็กอะไรมาเสริมอาจจะเป็นเหล็กตัวนี้ก็ได้ เชื่อมเสริม เอาละเดี๋ยวลุงเชื่อมแต้มแต้มแต้มไว้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวจัดรูปให้ดีก่อน แล้วก็จะเชื่อมยึดเลยแล้วก็มาวางอะไรกัน ขั้นตอนต่อไป อีกทีนึง ก็ลุงทดสอบแล้วเนี่ยรู้สึกว่าลูกปืนหน้าใด มอเตอร์นะลูกปืนจะแตกหรือเปล่าเนี่ยเสียงดังแก๊สเลยเพราะว่า ลุงก็ไม่ได้ใช้มานาน มันอาจจะขึ้นสนิม เดี๋ยวยังไงลุงก็ต้องหาวิธีเปลี่ยนลูกปืนหรือยังไงอยู่เนี่ย เพราะว่าผู้เล่มันก็จะแกว่งๆหน่อยเพราะว่าแกนมันไม่เท่ากันนะ ลุงก็เสริมเข้าไปแล้วแต่ว่ามันก็ดูมันจะไม่โอเคนะตั้งอีกสักนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวลุงต้องหาวิธี จัดการให้มันเงียบลงโอเคเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึง อันนี้นี่ส่วนหัวจับด้านหลังเอานี่ลุงก็เตรียมมาแล้ว แป๊บหกหุ่น สะดือแนบสะดือแนบของอะไรไว้เดี๋ยวลุงดูยี่ห้อก่อน สะดือแหนบ อีสุใหญ่ อ่าสะดือแหนบ อีสุใหญ่ ด้านหลังนั่นแหละแหนบหลังสะดือแหนบหลัง น่าจะประมาณสักสี่หุ่นครึ่งนั่นแหละ สามสี่หุ่นเออประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวลุงก็เตรียมแล้วเดี๋ยวลุงจะเอาขาตั้ง ตัวเนี้ยลุงก็จะไปจับที่หัวสว่าน ด้านนี้อ้าวเดี๋ยวเราไปดูกันฐานฐานหัวจับด้านหลังเนี่ยลุงก็จะเอาเหล็กท่อนเนี้ยเหล็กเก่าเหมือนกันแหละ เหล็กเก่านิ้วหนึ่ง สองอันมาชนกัน ปิดฝาปิดหัวปิดท้ายอ่า นี่ส่วนขามันนี่ลุงก็จะให้ขากันชนของวีโก้เขาแหละเก็บของเก่าเขามาที่เขาทิ้งแล้วน่ะ นี่ได้ละเดี๋ยวลุงก็จะมา เลื่อยผ่าเลื่อยเอา ได้กำหนดความสูงเอาตามอันนี้นี่ที่ลุงใส่ไว้เนี่ย นี่ขาจับด้านหลังมันจะอยู่บริเวณนี้ขาจับมันก็จะยืดลงมา ฐานเราก็จะตั้งบริเวณนี้อ่านี่ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวลุงก็จะมาเชื่อมติดกัน อ้าวเดี๋ยวรอลุงเลื่อยแป๊บนึง อ้าวส่วนตัวจับด้านหลังอ้าวนี่ลุงก็ แต้มไว้ละ เดี๋ยวรอเวลา เพื่อที่จะเดี๋ยว ลุงก็จะทำตัวตั้งฐานวางมีดกึ่งก่อนอ้าวเดี๋ยวลุงก็ จะมาเชื่อมเก็บรอยที่หลังเลย เอาเนี่ยลุงเต็มเต็มเต็มไว้แล้ว ตอนเนี้ย อันนี้จะลุงก็จะทำสูงนิดเผื่อจานมันจะกว้าง กว้างใหญ่หน่อยจานนะโอเค ส่วน อ่าเดี๋ยวลุงก็จะทำฐาน วางมีดต่อเดี๋ยวเราลุงยังไม่ได้กะระยะเลยเดี๋ยวลุงต้องขอกะระยะก่อน อันนี้มันกันมาได้ส่วนแล้วขาค้ำยันยังไม่ได้ทำอ้าวนั่น เหลือสองชิ้นสองส่วนแล้วก็มีจะทำมือหมุนด้านหลังนี่อันนึง เอาไว้หมุนหัวจับหลักนี่ไอ้จับหลัง ไว้เร่งเดินหน้าได้อ้าว เอาละเดี๋ยวเราขอลุงกะระยะตัวฐานก่อนมาถึงส่วนฐานรับมีดกึ่งอ้าวนี่ลุงก็ตัดมาแล้ว ลุงกะว่าจะใช้เหล็กฉากเหล็กฉากมันบางลุงก็เลยใช้เหล็กตัวที่ลุงทำโต๊ะไว้เนี่ย ชั้นวางหนังสืออ่ะเนี่ยกว้างมันสามสิบเซน เผื่อเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนไปนี่อ้าวนี่ ตัวฐานตัวขาตั้ง แป๊บหกหุ่นสิบเจ็ดเซน เอาส่วนขาเลื่อนด้านในมันยี่สิบเซนลุงก็มายี่สิบเซน แล้วยังมี ฐานมันนี่อีกสองท่อนสามสิบเซนเนี่ยมันจะวางอยู่ด้านบนเนี่ยเอาไว้วางมีดกึ่ง สามสิบเซนเอาเดี๋ยวลุงขอประกอบก่อน เชื่อมแต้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 มไว้เดี๋ยวมาดูรูปทรงกันอีกทีเวลา ใกล้ๆจะเสร็จงานนะ อ่านี่หัวฐานวาง มีดกึ่งเอานี่ฐานวางมีดกึ่งก็ของลุงก็เสร็จแล้วนี่แต่บริเวณนี้ปรับสูงต่ำได้ปรับซ้ายปรับขวาได้เอานี่ปรับสูงต่ำเอานี่ปรับสูงโอ้ยร้อนร้อนร้อนลุงก็คว้าไปเรื่อยเลย เพิ่งเชื่อมมาเมื่อกี้นี่เองโอ้โหเอาอีกแล้วลุงอ่ะเดี๋ยวลุงใส่ถุงมือแป๊บนึง เอาเราก็จะโยกซ้ายโยกขวาได้ด้วยได้ด้วยโอ้ย เอานี่หมุนมาด้านนี้ก็ได้ หมุนได้รอบทิศทางเนี้ยสูงต่ำปรับด้านนี้ก็ได้ เอาเนี่ยจะขายน็อตนึงเอาเนี่ยแล้วมันก็ปรับได้ปรับเลื่อนมาเลื่อนไปเวลาเผื่อจานเรากว้างหรืออะไรนี่ปรับซ้ายปรับขวาได้ปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ เอาละนี่ฐานวางก็เรียบร้อยแล้วต่อไปลุงก็จะไปเชื่อมหัวจับหลักเชื่อมน็อตล็อกล็อกด้านล่างบริเวณด้านล่างไม่เพื่อไม่ให้หมุนตามเอาแล้วก็จะมีขาค้ำยันอ่านั่นแหละในส่วนนี้มันก็น่าจะเสร็จแล้วนะส่วนฐานส่วนกึ่งเนี่ยแต่ว่ากึ่งนะต้องต้องรออีกครั้งนึงเพราะว่าลุงต้องเก็บความเรียบร้อยให้เรียบร้อยก่อนเพราะวันนี้มันก็เย็นแล้วเดี๋ยวลุงจะจัดการส่วนนี้ค้ำยันก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้ววันนี้ เอาละนั่นงาน ดี ไอ วาย เครื่องกลึงไม้ของลุงเขียว ก็เสร็จแล้ววันเนี้ย ส่วนที่จะกลึงนั่นนะยังต้องรอก่อนเพราะว่ามีดกลึงของลุงก็ยังไม่มียังไม่ได้ทำหรืออาจจะซื้อเขาหรือยังไง ลุงก็ต้องพิจารณาอีกที แต่ลุงก็ อาจจะทำเอาเองเพราะว่าไม่ต้องการสิ้นเปลือง เอาเนี่ยส่วนหลัก ของแท่นน่ะเรียบร้อยแล้ว เหล็กค้ำยันลุงก็ใส่มาเรียบร้อยแล้ว อ้าวนี่ แต่ลูกปืนนะมันดังมากเลย ลุงก็เพิ่งเปลี่ยนไปใหม่หน้าเนี่ยลูกปืนนะมันดัง แต่ก็คงยังต้องลองใช้ไปก่อนถ้ามันไม่ดียังไงลุงก็จะเปลี่ยนเอาเดี๋ยวจะลองติดเครื่องดู อ่าได้ยินเสียงไหม ดังแรงมากเลยลูกปืน เอาละเดี๋ยวลุงจะปิดเครื่องก่อนแล้วมัน ดังแรงมากเลยอาจจะเป็นตัวแกนตัวนี้ที่กูลุงกึงอ่ะ อาจจะไม่ตรงด้วยเนี่ย อาจจะเป็นเช่นนั้นลุงล็อกน็อตเข้ามาแล้วมันดังเลยร้องดังเลย เอาละลุงขอจบงานวันนี้ก่อน งาน ดี ไอ วาย เครื่องกลึงไม้ แบบโฮมเมดนั่น อ่ามันน่าจะใช้ได้นะลุงอะ ลุงเขียวมั่นใจว่ามันต้องใช้ได้ แต่ว่าลุงต้อง ทาสีก่อน ปรับปรุงทาสีใหม่ ที่กลึงไม้ลุงอาจจะนำสวิตช์ของพัดลมมาใส่เป็นเบอร์เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามน่ะ เดี๋ยวลุงต้องพิจารณาแล้วลุงจะมาอัปเดต กันอีกทีนึงให้ลุงทำสีให้เรียบร้อยอ่าวันเนี้ย ต้องขอขอบคุณนะทุกทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียวอ่ะ แต่เห็นว่ามันมีประโยชน์มีสาระดี ฝากกดติดตามช่องลุงเขียวด้วย ขอบคุณนะทุกทุกคน สวัสดี ต้องกราบขออภัยท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมอย่างแรงเลยนะ เนื่องจากไดลุงได้ไหม้ไปแล้ว นี่ ควันขโมงโฉงเฉงเลยมันเก่ามาก ปั่นไปปั่นมาเน่าไปแล้ว เลยใช้ไม่ได้เลยลุงก็ ต้องรอหาโอกาส หาไดที่ตัวใหญ่กว่านี้มาใช้ เพราะว่าไดตัวเนี้ยเนี่ย มันไม่วิ่งแล้ว ฟังเสียงดิ มันเก่ามาก ไม่วิ่งแล้ว ตอนทดลองอยู่เนี่ยเดี๋ยวควันขึ้นแล้ว ควันขโมงโฉงเฉงเนี่ยไหม้ไปแล้ว อาจต้องขออภัยมาอย่างแรงเลย เอาไว้โอกาสหน้าลุงเปลี่ยนไดแล้วลุงจะมาอัปเดตอีกทีนึง เอาละขอบคุณอีกครั้ง สวัสดีนะทุกๆคน โอ้ย